อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ นี่เป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะ ชื่อคุณแม่เศรษฐีค่ะ คุณแม่เศรษฐี ชอบให้เกาคางเกาหัวเกาหางจกพุง <laughs> ชอบให้จกพุงนะคะ ชอบให้จกพุงมาแม่เกาให้มา จะถ้าเฮานอนลงนี่เป็นกระสีขึ้นมา นวดให้เฮาโหลดได้ค่ะพี่น้อง ขึ้นมานวดแลกกับการที่เฮาจะเกาข้อเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นอยากให้เฮาเกาให้ จังสี่จังสี่จังสี่ไหมคะ ลูกเพิ่นกะ มีสองโตค่ะ โตหนึ่งนี้เข้าป่าแล้ว เรียบร้อยตั้งว่าวันสามสิบเอ็ดพฤษภาปี ปีที่แล้วเนาะค่ะ เอามาจากอดัมฟาร์มเนาะค่ะ เอามาเลี้ยงอยู่บ้าน เขาก็เข้ามาอยู่บ้านในปีนั้นปีกว่านี่แหละจ้ะ ไปที่นี่ ลูกเพิ่นนั่นขาวล้วนตาสองสีหายเข้าป่าไปเลยจ้ะ ตัวหนึ่งเพิ่นบ่คุณ อยู่ตะตะหลืมนะคะ ลูกเพิ่นมีสองตัวอยู่อยู่ตัวเดียวอยู่น้ำแม่ค่ะ เข้าป่าคือกันจ้ะ แต่ว่ายามมื้อแลงลูกเพิ่นสิออกมากินข้าวเนาะค่ะ เศรษฐีจ๋าหันหน้ามาคุยกับ เอฟ ซี แม่หน่อย เอฟ ซี ขออนุญาตถ่ายสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ หนูน่ารักไหมคะ หนูชื่อคุณแม่เศรษฐีค่ะ <laughs> กินหลายทายหลายค่ะ <laughs> ทายหลายกินหลายกอดใหญ่ๆเลยจ้า นี่ค่ะ ไม่ค่อยชอบอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเป็นอะไรที่ลำบากลำบนมากนะคะสำหรับอีแม่ แค่หนูมีลูกสีขาวชื่อตาหลิม เพิ่นได้ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ อายุเพิ่น ประมาณเจ็ดปี เจ็ดหรือแปดนี่แหละจ้ะ มีลูกสี่ตัวเหลืออยู่กับที่นี่หนึ่งตัว นะคะ ออกลูกมาสี่ตัวตายตัวหนึ่งเหลือสามเขาขอไปตัวหนึ่งอยู่กับเราสองตัวเข้าป่าไปตัวหนึ่งเหลือลูกเพื่อนอยู่กับแม่ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อตาหลืมนะคะ จะมีอยู่ในคลิป ที่เคยลงไว้นะคะ ท่านใดสนใจ หาดูคลิปตาหลืมได้ตาหลืมแย่ง ตาหลืมจะชกกันกับแมวเปียกปูนนะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งน่ารักมากเลย แมวทะเลาะกันนะคะ จ้องหน้ากันเหมือนจะวางมวยจ้ะ <laughs> คุณแม่เศรษฐี คุณแม่เศรษฐีคะ มองกล้องสิคะ มองกล้องชัดๆสิคะ เศรษฐีนี่เพิ่นจะ น้ำลายเหยได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เศรษฐีหันมา หันมาไม่แม่เกาค้างให้เอาเกาเกาเกาขันบ่เกานี่บ่อยู่ค่ะพี่น้องเกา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 เอาหงายพุงเร็วแม่เกาให้หงายตื้ม หงายตื้มหงายตื้มแม่เกาให้นี่ พุงอยู่ไหนจกพุงเลยพุงอยู่ไหนจกพุงเลย คุณน่ะ คุณน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย